มีคนลาวกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ทำ MOU มาเพื่อที่จะทำงานในประเทศไทย แล้วทีนี้คนกลุ่มนี้ถามว่า เขาทำบัตร MOU แล้วทำไมไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทย คนลาว คนพม่า แล้วก็กัมพูชานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ มีคนลาวนะคะ เขาถาม หนุ่มพรชัยว่าเขาทำบัตร MOU มาแล้วทำไมเขาไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทย คนลาว เมียนมาแล้วก็กัมพูชา ทีเนี้ย เขาคงเข้าใจผิดกับคำว่า MOU MOU เป็นแค่หนังสือสัญญาการจ้างงานหรือว่าการทำงานในประเทศนั้นๆ ในฐานะที่คุณเป็นคนต่างด้าว แต่คุณไม่ได้เป็นคนไทยที่คุณจะมีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทย ดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ หนุ่มพรชัยเขาจะมาอธิบายกันอย่างไรนะคะ
คือบ่ได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยเฮ็ด MOU ลาว พม่า กัมพูชา เฮ้ย เข้าใจผิดแล้วนะทุกคนเนาะ ในการเฮ็ด MOU ก็คือใบอนุญาตเฮ็ดเวียกที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศเขาเนาะเนาะ MOU มันคือการเซ็นสัญญาระหว่างประเทศ ก็คืออ่านำเข้าแบบถูกต้องตามกฎหมายนะบ่แม่นว่าให้มี MOU แล้วสิไปเรียกร้องสิทธิ์ให้เท่าเทียมกับคนไทยเนาะอย่าหาคุกใส่หัวเด้เนาะเดี๋ยวก็วิววิววิวตมจับตำรวจจับใส่คุกอะเนาะเฮาบ่ได้สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเขา อ่าเฮ็ดหน้าที่ของเฮาไป แล้วก็เฮาได้เคินว่าได้ประกันสังคมได้เปิดบัญชีธนาคารฝั่งประเทศเขาได้ แล้วก็แถมยังเคินว่ามีกฎหมายคุ้มครองแรงงาน นี่ก็บุญหัวเฮาแหละเนาะเฮาได้บ่อนอยู่ที่พักอาศัยได้บ่อนที่เฮ็ดเวียกไปเรียกร้องเอาสิทธิ์ให้เท่าเทียมคนไทยมันเป็นไปบ่ได้เนาะอย่าพยายามเนาะอย่าเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ ได้ส่ำนี้ก็บุญหัวแล้วได้ค่าแรงเท่ากันกับคนไทยอะเนาะสิเอาหยังหลายเนาะบ่แม่นว่าอ่าต่างแต่ว่าเฮาบ่มีหยังก็อ่าสามสิบเก้าบาท กวดโลกได้ทุกโลกหั่นว่าอันนั้นมันใช้ได้แต่สัญชาติไทยแม่นบ่มีแต่สัญชาติไทยเนาะแต่เฮาสิไปเรียกร้องอิหยังมันบ่แม่นประเทศเฮาเนาะประเทศไผก็คือกันเนาะเขามีกฎหมายคุ้มครองแรงงานอ่าบ่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่ว่าจะเสียชีวิตหรือหยังทั้งหลายอยู่ในประเทศเขาเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานคือกันเนาะถ้าเฮามาแบบถูกต้องตามกฎหมายสิไปเรียกร้องอีหยังหลายเนาะเขาไปประเทศเฮาก็คือกันเนาะสิไปเรียกร้องให้เท่าเทียมกับประเทศนั้นๆมันเป็นไปบ่ได้เจ้าบ่ได้เกิดอยู่หันเจ้าบ่ได้เป็นคนสัญชาติประเทศนั้นเนาะต้องเข้าใจกฎหมายประเทศของไผของมันเนาะ
เป็นยังไงคะ หนุ่มพรชัยนะคะ บ่าวพรชัยเขาก็ได้อธิบายให้กับ คนที่ทำงาน MOU ฟังไปแล้วนะคะว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่ากับคนไทยเนาะหนุ่มพรชัยคนนี้เขามี คลิปของเขาใน TikTok นะคะชื่อว่าพรชัยเนาะนะคะทีนี้ป้าเดือนก็เข้าไปดูเขาบ่อยๆเขาคงทำงานเกี่ยวกับ MOU นี่แหละนะกับคุณวีหรือไงนี่แหละนะคะทีเนี้ย เพราะอะไรทำไมถึงมีบัตร MOU แล้วก็ยังไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทยตอบง่ายๆเลยนะคะก็คือคุณไม่ใช่คนไทยนะคะคุณไม่ได้มีบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของประเทศไทยเหมือนคนไทยนะคะคุณถึงไม่มีสิทธิ์เหมือนคนไทยแล้วก็คนไทยนั้นเป็นเจ้าของประเทศเนาะอย่างที่พรชัยเขาพูดไปนะคะว่าจะไปเทียบเท่าเขาได้ยังไงก็ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของประเทศนะคะไปอยู่ประเทศไหนๆก็ช่างถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศเราจะ มีสิทธิ์เท่าประเทศของตัวเองนะมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ทีเนี้ย จะไปเทียบว่าทำไมในเมื่อเรามีบัตรเอ่อในเมื่อเราก็มีบัตร MOU MOU คืออะไรนะคะ MOU คือเอกสารสัญญาหรือหนังสือที่มีการเก็บบันทึกข้อตกลงที่มีความเข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายโดยหน่วยงานของรัฐบริษัทเอกชนหรือว่าระหว่างรัฐต่อรัฐ เป็นบันทึกข้อตกลงที่มีความเข้าใจตรงกันเป็นรูปแบบของหนังสือสัญญานะคะการที่เราจะเข้าไปทำงานที่ประเทศไหนๆเราก็ต้องมีหนังสือสัญญาของประเทศนั้นๆเข้าไปนะคะถ้าเราไม่มีหนังสือสัญญาเข้าไปหรือว่า MOU เข้าไปก็เหมือนกับว่าเราเป็นคนเถื่อนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยที่ว่าเราไปลักลอบทำงานในประเทศของเขาโดยที่เราไม่มี MOU นั่นก็คือ คนที่พูดง่ายๆก็คือแรงงานเถื่อนนั่นเองเนาะนะคะก็หลายๆคนก็ทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เห็นเยอะนะคะในประเทศไทยที่ลักลอบเข้าประเทศไทยมาโดยไม่มี MOU อะไรเลยหรือว่าไม่มีเอกสารอะไรติดตัวมาเลยใช้วีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเราอะเยอะมากๆในช่วงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยเราก็มากมายแย่งอาชีพคนไทยเราก็เยอะทีนี้ถึงแม้คุณจะทำ MOU มานะคะคุณก็ไม่ใช่ว่าเมื่อทำบัตร MOU มาแล้วเสียวิค่าวีซ่าหรือว่าเสียค่าพาสปอร์ตอะไร ก็ตามนะคะแต่คุณไม่ใช่คนไทยคุณจึงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทยในประเทศไทยได้อย่าง น้อยๆคุณก็ยังเป็นคนต่างแดนอยู่เช่นเคยนะคะคุณก็ยังเป็นคนต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยพูดง่ายๆก็คือคนต่างด้าวนั่นเองนะคะป้าเดือนเคยอธิบายเรื่องต่างด้าวไปแล้วนะคะเรื่องนี้เนาะไม่ได้เป็นคำพูดที่เหยียดหรือว่าเป็นคำพูดที่ ดูหมิ่นดูแคลนกันนะคะแต่เป็นภาษาของทางราชการเนาะนะคะ นั่นแหละคุณจึงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทยเพราะว่า ถ้าคนไทยไปประเทศไหนหรือว่าคนไทยไปทำงานอยู่ที่ใดก็ตามในโลกนี้นะคะคนไทยก็ไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าเจ้าของประเทศนั้นๆเหมือนกันเพราะว่าเป็นแค่แรงงานเป็นแค่คนต่างด้าวเรามาทำงานมีงานให้ทำมี ที่ให้เราอยู่โดยที่เราไม่ต้องหนีตำรวจหรือว่าหนีกฎหมายบ้านเมืองของเขาเพราะว่าเรามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่สิทธิ์ของคุณจะได้อะไรบ้างคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ อยู่ในเมืองไทยได้อย่างที่คุณไม่ต้องหลบหลีกหรือว่าไม่ต้องกลัวอะไรเลยถ้าคุณมี MOU มาทำงานคุณสามารถที่จะเปิดธนาคารได้ในประเทศไทยคุณก็สามารถมีคุณเอาเป็นว่าคุณก็มีประกันสังคมเนาะนะคะแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองคุณคุณก็ไปแจ้งตำรวจได้กฎหมายก็จะคุ้มครองคุณในฐานะที่คุณมี MOU มาถูกต้องตามกฎหมายเนาะนะคะอันนี้นี่แหละมันจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแต่ ก็พูดไปเมื่อกี้นี่เองนะคะแต่ก็พูดไปเมื่อกี้นี่เองว่าคำว่าบัตร MOU ไม่ใช่บัตรประจำตัวประชาชนมีเลขสิบสามหลักเหมือนคนไทยคุณจะได้มีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทยอันนั้นไม่ใช่นะคะอันนั้นไม่ใช่เพราะอย่างน้อยๆคนที่มีเลขสิบสามหลักและก็มีบัตรประชาชนของคนไทยเนี่ยก็คือคนไทยเท่านั้นไม่ใช่คนต่างด้าวหรือว่าคนต่างประเทศที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วจะมีสิทธิ์เทียบเท่าคนไทยทุกคนไม่ใช่นะคะนะแล้วก็เป็นไปไม่ได้เนาะนะคะ แล้วเนี่ยป้าเดือนจะไปอ่านให้ดูว่าทำไม MOU คืออะไรไปค่ะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทำไมแรงงานต่างด้าวต้องทำ MOU นะคะ หนึ่งเพื่อการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมายการทำ MOU ช่วยให้แรงงานต่างด้าวมีสถานะการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยรวมถึงได้รับใบอนุญาตทำงานและวีซ่าที่เหมาะสมสำหรับการนำพักในประเทศไทยนะคะคุณก็จะมีที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สองป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ขบวนการ MOU ช่วยลดการเสี่ยงที่แรงงานจะถูกล่อลวงหรือตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์เนื่องจากมีการตรวจสอบประวัติและการควบคุมโดยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายนะคะอันนี้เป็นผลดีนะคะเป็นผลดีสำหรับ คนที่มี MOU มานะคะที่เข้าประเทศมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะสาม คุ้มครองสิทธิแรงงานแรงงานที่ทำงานผ่านขบวนการ MOU จะได้รับ การคุ้มครองสิทธิ์ต่างๆเช่น ค่าจ้างขั้นต่ำประกันสุขภาพและสวัสดิการตาม กำตามกฎหมายแรงงานของประเทศไทยนะคะตามกฎหมายแรงงานของประเทศไทย สี่สร้างความมั่นใจให้กับนายจ้างนายจ้างที่จ้างแรงงานผ่านกระบวนการ MOU สามารถมั่นใจได้ว่าแรงงานที่จ้างมานั้นถูกต้องตามกฎหมายและลดความเสี่ยงต่อการถูกตรวจสอบหรือดำเนินคดีในข้อหาจ้างแรงงานผิดกฎหมายนะคะ เนี่ยก็คือ MOU ที่คนต่างด้าวต้องมี แล้วเพราะอะไรคนต่างด้าวที่ต้องมี MOU สามารถที่จะเปิดบัญชีธนาคารในประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็มีประกันสังคมให้กับคุณ แล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองคนที่มาถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็มีที่พักอาศัย คุณจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะจับหรือว่าจะโดนถูกตรวจว่าคุณเป็นคนต่างด้าวมาหรือเปล่า คุณมีบัตรที่จะแสดงว่าคุณมาแบบถูกต้องตามกฎหมาย คุณไม่ได้เป็นคนที่ลักลอบเข้าประเทศมา นี่แหละคือทำไมคนต่างด้าวจึงต้องมีบัตร MOU ที่จะเข้าประเทศไทย แล้วก็บัตร MOU ไม่ได้เป็นบัตรที่จะหมายถึงว่าคุณจะมีสิทธิ์เทียบเท่ากับคนไทยทุกๆอย่างไม่ใช่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าเดือนด้วยนะคะ